ข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกร โอกาสมาถึงคุณแล้ว โดสเปิดรับตัวแทนทั่วประเทศแล้ววันนี้ โดสยืนหนึ่งเรื่องรักษาหน้ายางตายนึ่ง น้ำยางกลับมาไหลจริง ที่กล้าการันตี เจ้าแรกเจ้าเดียวในไทย ผลงานวิจัยของดรสยามรัฐป้านภูมิ ผู้บุกเบิกวงการเกษตรอินทรีย์ของไทย และยังพัฒนานวัตกรรมใหม่ โดสเอ็กต้านาโนที่ใช้ได้กับพืชสวนพืชไร่พืชเศรษฐกิจทุกชนิด
ผมได้ พัฒนานวัตกรรมตัวใหม่ล่าสุดเป็นผลิตภัณฑ์สารสกัดธรรมชาติอีกตัวหนึ่งนะครับที่แรงกว่านะครับเห็นผลเร็วกว่าสารฟลาโวนอยด์เนี่ยนะครับถึง ห้า เท่าด้วยกันโดสเอ็กต้านาโนรับประกันได้ว่าผลผลิตของพี่น้องเนี่ยจะเพิ่มขึ้น สองถึงห้า เท่าอย่างแน่นอนครับ
เร่งเขียว สาม ชั่วโมง เร่งโต หก ชั่วโมง ลดต้นทุนในการใช้ปุ๋ยได้จนถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โดสสินค้าอินทรีย์ที่มีคุณภาพ เห็นผลลัพธ์ครั้งแรกตั้งแต่ที่ใช้ ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ การันตียอดขาย ห้าหมื่น ขวดต่อเดือน ใครที่กำลังมองหาธุรกิจที่เติบโตในระยะยาวนะครับ โดสเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่สำคัญในการเพิ่มรายได้ง่ายนิดเดียวเพียงเปิดบิล ห้าสิบ ขวด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท ก็สามารถเป็นตัวแทนจำหน่ายได้แล้ว ตกขวดละ สองร้อยสามสิบ บาท และยังมีของแถมอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเสื้อถุงมือ จัดโปรง่าย สินค้าดี มีคุณภาพ ขายง่าย กำไรดี รีวิวเพียบ คุ้มเกินคุ้ม แถมมีโบนัสสะสมยอด คืนกำไรให้ตัวแทนอีกด้วย ได้กำไรสองเด้งแบบนี้รีบเลย รับตัวแทนจำหน่ายแค่เดือนนี้เดือนเดียวเท่านั้นนะครับสนใจสมัครเป็นตัวแทนทักข้อความมาได้เลย ต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ห้า หก เก้า หก เก้า เก้า อย่ารอช้ากับโอกาสดีๆนะครับผม